ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับใน Math trick คณิตวันละ 1 ข้อครับ วันนี้มีโจทย์มาฝากนะครับเด็กๆครับ 5 ยกกำลัง x บวก1บวก 5 ยกกำลัง x บวก2เท่ากับ 30 ถามว่า x ตอบเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ถ้าเลขยกกำลังคูณกันเอาเลขชี้มาบวกกันใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับเราจะจัดรูปได้ดังนี้นะครับ เด็กๆครับ กลายเป็น 5 ยกกำลัง x คูณ 5 ยกกำลัง 1 เพราะคูณกันจะเอาเลขชี้มาบวกกันเป็น x บวก 1 นั่นเองใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันตัวนี้ครับ 5 ยกกำลัง x บวก2ใช่ไหมครับเด็กๆก็กลายเป็น 5 ยกกำลัง x คูณอยู่กับ 5 ยกกำลัง 2 คูณกันก็คือเอาเลขชี้มาบวกกันเป็น x บวก 2 ตรงกันเป๊ะนะครับ เท่ากับ 30 ครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้สมบัติการแยกตัวประกอบหรือดึงตัวร่วมหรือสมบัติการแจกแจงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นดึงตัวร่วมที่เหมือนกันนะครับ ตัวร่วมที่เหมือนกันของเราก็คือใครครับ นี่เลยครับเด็กๆครับเราจะดึงตัวนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 5 ยกกำลัง x ดึงออกมานะครับ สมบัติการแจกแจง หรือที่เราเรียกว่าการดึงตัวร่วมครับ ดึง 5 ยกกำลัง x ออกใช่ไหมครับเหลือ 5 ยกกำลัง 1 ก็คือ 5 บวกดึง 5 ยกกำลัง x ออกใช่ไหมครับเหลืออะไรครับเหลือ 5 ยกกำลัง 2 มีค่าเท่ากับ 30 ครับเพราะฉะนั้นเราจะรวมตัวที่อยู่ในวงเล็บนี้ก่อน กลายเป็น 5 ยกกำลัง x 5 กำลัง 1 ได้ 5 บวกกับ 25 ครับ เท่ากับ 30 ครับ เพราะนั้นได้ 5 ยกกำลัง x คูณอยู่กับ 25 บวก 5 เป็น 30 ครับ เท่ากับ 30 ครับ เด็กๆ เห็นอะไรหรือยังครับ 30 กับ 30 ครับ คูณย้ายไปกลายเป็นหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นได้เป็น 5 ยกกำลัง x เท่ากับ 30 หาร 30 ได้อะไรครับ ได้ 1 ครับ เอ5ยกกำลัง x x จะตอบเท่าไหร่ครับ ถึงจะมีค่าผลลัพธ์มาเป็น 1 เพราะนั้น x ต้องตอบเท่าไหร่ครับ x ต้องตอบ 0 นั่นเอง เพราะ 5 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 ครับ เรียบร้อยครับโอเคครับ คณิตคิดไม่ยากเลยนะครับ คณิตศาสตร์วันละ 1 ข้อครับ เดี๋ยวมาพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณใน Math test ต่อไปครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับ